สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถเก๋ง ฮอนด้าซีวิค ตาโตนะคะทุกคน เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ รถยนต์ปี เก้าเจ็ด ค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ภาษีถึงปี หกห้า กันเลยนะคะ ใช้งานยาวๆค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ รถแอร์เย็นสภาพดีนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะ สวยๆนะคะ คันนี้นะคะ ฮอนด้าซีวิค ตาโตนะคะทุกคน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถไปดูรถได้ที่ศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ฮอนด้าซีวิค ตาโตนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ทุกคน ใช้งานมาแบบว่าผ่านมือเดียวนะคะ ก็โอเคหน่อยนะคะทุกคน ท่านใดกำลังมองหานะคะ ฮอนด้าซีวิค ตาโตนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ ตัวท็อป รถยนต์ปี เก้าเจ็ด นะคะ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ใช้งานปกตินะคะ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถไปดูรถทดลองขับกันก่อนก็ได้นะคะ ศรีราชาจังหวัดชลบุรี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ